มีประเด็นเกี่ยวกับทนายความ สภาทนายมีมติเป็นเอกฉันท์ อันนี้เป็นเพจของสภาทนายความ ในพระบรมราชูปถัมภ์ มีมติเอกฉันท์ลบไม่ใช่ท่านนี้นะ คือท่านโพสต์เนี่ยรูปนี้เรียกว่าท่านนี้เลย
ค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นโฆษก
โฆษกสภาทนายความนะคะ
คนถามกันใหญ่เลยคือใคร ข้อความระบุว่ายังไง
บอกสภาทนายความมีมติเอกฉันท์ลบชื่อทนายความดังชอบออกสื่อหลังพบประพฤติผิดมรรยาทร้ายแรง
อืม อ่านี่ฮะ โดยระบุว่าได้รับเรื่องร้องเรียนช่วงปลายปีหกสี่ จากผู้เสียหายท่านหนึ่งซึ่งถูกล่อลวงในคดีเกี่ยวกับการทรงเจ้าสื่อวิญญาณและเสียหายไปจำนวนมาก
โดยผู้เสียหายได้รับการแนะนำให้ติดต่อทนายความรายหนึ่งที่ออกสื่ออยู่เป็นประจำ หลังจากนั้นทนายความคนดังกล่าวได้พาผู้เสียหายไปออกรายการโทรทัศน์ชื่อดังค่ะ
อืม
และได้รับการว่าจ้างให้ดำเนินคดีผู้กระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง แต่พอทำสัญญาว่าจ้าง ทนายความคนนี้กลับไปแก้ไขข้อความเป็นดำเนินคดีละเมิดอำนาจศาลและต่อมาดำเนินการเพียงแค่ทำหนังสือร้องเรียนไปถึงผู้อำนวยการศาลทั้งๆที่ผู้เสียหายเขายืนยันมาโดยตลอดว่าต้องการให้ดำเนินคดีฐานฉ้อโกง
อืม อืม
นอกจากนี้มีการบันทึกในสัญญาว่าสามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นคดีฉ้อโกงได้โดยจะไม่โดยจะใช้ค่าจ้างในอัตราเดิมแต่ทนายความคนนี้ก็ไม่ได้ดำเนินคดีฐานฉ้อโกงให้กับผู้เสียหายค่ะ
อืม อืม อืม
การกระทำดังกล่าวนี้จึงถือเป็นการจงใจละเว้นหน้าที่ที่ควรกระทำเพื่อประโยชน์ของลูกความหรือปิดบังข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ
อืม
อันเป็นการประพฤติผิดมรรยาททนายความตามข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมรรยาททนายความพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าหมวดสามข้อสิบสองค่ะ
อืม อืม
แล้วต่อมานะคะทางผู้เสียหายเขาขอคืนเงินค่าจ้างบางส่วนเพราะว่าไม่ต้องการให้ทนายคนนี้ดำเนินการต่อแล้ว
อืม
แต่ทนายความกลับปฏิเสธแล้วก็อ้างว่าถ้าลูกความต้องการยุติคดีเขาจะไม่คืนเงินให้ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเลย
แล้ว
ซึ่งเป็นข้ออ้างที่ไม่มีมูลทางกฎหมายและเข้าลักษณะฉ้อโกงยักยอกหรือตระบัดสินลูกความ
อืม อืม
รวมถึงการหน่วงเหนี่ยวเงินของลูกความโดยไม่มีเหตุอันควรด้วยเป็นไปตามข้อบังคับของมรรยาททนายความหมวดสามข้อสิบห้า
อืม อืม
และยิ่งไปกว่านั้นค่ะคือการเป็นทนายความแล้วไปแนะนำให้ดำเนินคดีฐานละเมิดอำนาจศาลทั้งๆที่คดีประเภทนี้จริงๆมันคือคดีผิดต่อศาล
อืม
และผู้เสียหายไม่มีอำนาจยื่นฟ้องเองจึงถือเป็นการประกอบอาชีพดำเนินธุรกิจหรือประพฤติตนอันเป็นการฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดี
อืม
เสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของวิชาชีพทนายความ
อืม
ก็ผิดตามข้อบังคับมรรยาททนายความด้วยหมวดสี่ข้อสิบแปดนะคะ เมื่อพิจารณาพฤติการโดยรวมค่ะ ทางคณะกรรมการจึงเห็นว่าการกระทำดังกล่าว ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อความเชื่อมั่นของประชาชน และเกียรติศักดิ์ของวิชาชีพทนายความ จึงมีมติเอกฉันท์ลงโทษโดยการให้ลบชื่อทนายความคนนี้ออกจากทะเบียนทนายความ ตามพระราชบัญญัติทนายความ
อืม
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มาตรา ห้าสิบสอง วงเล็บ สาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
อ่านครบถ้วนกระบวนความ อ่ายังไม่รู้เลยว่าใคร อ่าแต่ไม่ใช่ท่านนี้
ค่ะ ไม่ใช่ คนนี้เป็นโฆษกนะคะ
ที่ขึ้นเนี่ยบางคนตกใจผมเอ๊ะ ไม่ใช่นี่โฆษก อ่าก็เป็นนั้นว่าทราบในเวลาต่อมาว่าเป็นทนายความชื่ออักษรย่อรอเรือ เราตามดูกันต่อกันแล้วกัน